อรุณสวัสดิ์ทุกคนสบายดีไหม วันนี้เป็นวันอังคาร ผมอยากยุ่งวันนี้ ผมไม่อยากขี้เกียจเลย เช้านี้เอ่อมีบทเรียนตั้งแต่สิบโมงเช้าถึง เอ่อ เอ่อ เที่ยง เอ่อ บทเรียนสองหมดชั่วโมง แล้วก็มี บทเรียนออนไลน์เอ่อ ประมาณ เอ่อ บ่ายสาม ผม ลองดู ครู ครูใหม่ นี่คือ บทเรียนแรกกับ ครูใหม่ ไม่รู้ว่าถ้าชอบ หรือไม่ชอบ ผมก็เอ่อผมกำลังมี เอ่อครู เอ่อสามคน เอ่อถ้าผมชอบครูใหม่ เอ่อ จะมี ครูสี่คน นะครับ โอเค เอ่อ สวัสดีครับทุกคน เอ่อ เจอกันครับ